ยิงเลย จืดเรายิงไกลฮะเรายิงสุดแมปแน่นอนฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ yoneru Channel ครับผมคลิปนี้เราก็มาเจอกับ มาแอสโตร นะครับโดยใช้ตัวละครของไอรอนแมนนั่นเองนะฮะฟืบนะ ชู ตอนนี้ผมก็เอาการ์ดที่เหลือๆนะครับ เอามาโยนใส่ก็จะได้พลังมาประมาณ 280,000 นะครับ ผมคิดว่า 280,000 มันก็น่าจะเกินพอแล้วแหละ ปกติก็วิ่งกันอยู่ 240,000 250,000 เมื่อ ก่อนก็ 230,000 เนี่ยครับ
This is it, kids. The big show. The main event. The whole enchilada.
เอาละเด็กๆต่อ
A battle to the death with Sakaar's undefeated champion, Ares, the god of war.
ไปคือ โชว์ครั้งใหญ่ มีแชมเปี้ยนเอเรียสด้วยนะ
I know you.
I know
You fought beside the
บทเดิมฮะอยู่เคียงข้างกัปตัน เปิดมาถอยหลังสิโอ้โหเวรกรรมละ เดี๋ยวผมปรับกล้องฮะสักสอง จะแหลกไหมวันนี้จะแหลกไหม ผมเพิ่งเรียน skill ใหม่นะยังไม่รู้ว่า มันจะมีการแบบเขาเรียกว่าหน่วงในการยิงประมาณไหนครับ ทดสอบด้วย skill นี้ดูก่อน เอาตัวนี้จะยิง3ครั้ง เฮ้ยผมยิงธรรมดาไม่ค่อยเข้าเลยเอ้ย ซ้ำละ ผมลืมปิด auto ฮะ ยิงแรงกว่า กัปตันอเมริกาอีกเหรอ ตุ้มจาวิท นี่ยิงไว้เล่นกันติ อึ๊บโอ้โหลืมเอาใหม่ ถ้าเบาๆนี่ไม่ต้อง เท่าไหร่ฮะ1 2 3 4ตกที่4แรงมาก ยังไม่ได้ยิงตัวอื่นเลยผมยิงตัวใหญ่ตัวเดียวแรงดิ ยิงเล่นๆนะ อันนี้ล่ะ นี่ถ้ายิงอันนี้ไปก่อนมันน่าจะ โอเคกว่าไหม ยิงไฟไปก่อนแล้วค่อยยิงแรง นี่ยิงไฟตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ยิงตัวนี้ ตุ้ม ดอกที่3เนี่ยถ้าเข้าแรงเวอร์ โอ้โหเกือบโดนหลังมาเฉียวหลังไปนิดนึงเสียววูบเลยว่ะ ดึงไม่โดน มันไม่ล็อกเป้าครับตัวนี้ ฟันเอาดีกว่านะ อุ๊ย แลกนิดนิด ยิงไปเลยได้ไหม อ่ะ ตาแตกว่ะ เอาวะ ไม่แรงนะ หนึ่งชุด สี่ skill ยังไม่แรงเท่าชุดตัวนั้นตัวเดียวเลยฮะ แต่ว่ากูดาวมันนาน ตอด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  เฮ้ย ulti ผมมาแล้วว่ะยิงตอนไหนวะ ตอดตอด ปุ้ง ตอด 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 ยิงตอนไหนวะ หลบได้ฮะหลบได้ฮะ ได้ฮะ ตอดฮะตอดฮะ ulti ผมไกลฮะ ulti ผมไกลนะฮะไกลนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสีเลือดลด ดีใจจังอ้าว ยิงต่อฮะยิงต่อฮะยิงต่อฮะอัดหน้า ถอยก่อน อันนี้มันจะหมุนมั่วมากเลย นี่ไง นี่ไง ตีใกล้ก็ได้ครับไอรอนแมน บินเล่นบินเล่นบินเล่น พุ่ง พุ่งพุ่ง มันเหลือ4แล้วมันพุ่ง3เปล่าวะ3 3ก็โดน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  เฮ้ยผมโดนเปล่าไม่โดนไม่โดน3 3 3ปาดมีดหนึ่งที ซ้ำมวยอีกทีนึง เฮ้ยโอเคว่ะผมว่าผ่านง่ายว่ะ ถ้าไม่พลาดนะ ตึงตึงตึง ตึง ยิงฟรีอีก3-4 ที หลบได้หลบได้หลบได้ได้ นี่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่นี่แดดหลบด้วยครับโชว์ความเก่าเล็กน้อยโชว์ความเก่าเล็กน้อย ทำได้ครั้งเดียวเหรอวะ โอ้วิ่งมาราธอน3 ทีดิ นับไม่ผิดต้อง3 ที ดาวิด ยิงปืนขู่ไป1 ทีเอ้าอันตีมาแล้วเว้ย อัดหน้าเลยฮะยัดหน้าเลยฮะ โจ โอ้โหแม่งโคตรแรงเลย โลก มันจะยิงสี่ จะพุ่ง ยิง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  ปุ๊บพุ่งหลบครับนี่ ทำอะไรวะ นี่ เสียเลยหนึ่ง skill โห ไม่เป็นไรยังมีอีกหนึ่งครั้งนี่แน่ นี่นี่นี่แน่ ผมแดดได้อีกครั้งหนึ่ง ฟันนะฟันรถเกาะ โอ้ยผมลืมลงไอ้นี่เลย skill เพิ่ม ulti ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้เราได้ อย่างนี้ทั้งวันก็ยังได้อะฮะ สามอ่ะสอง สาม เดี๋ยวสี่นะถ้าสี่นิ้วเบ้าเลยนะ โอ้ยโดนจนได้ สินะ นี่นี่นี่ นี่เอ้าโหมิด อายไหมล่ะ เนี่ยไม่อัพแม่นยำมา นี่ก่อนนี่ก่อน พอแตกแล้ว ฟันได้แล้ว เพิ่มตีน้อยเพิ่มตีน้อย ต่อยเตะต่อยเตะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นกับมันอยู่เล่นกับมัน มันจะแรงนะฮะตอนนี้มัน2 ขีดแล้วฮะ จุ๋ย ยิงยิงไม่โดนไม่เป็นไรเผาไฟไว้ก่อนสาม สาม ไม่สี่เลย ยิงเล่นก่อน โอ้โหไม่ทันว่ะมันไม่ออกมันคาอยู่ในกระบอกปืน เฮ้ยชาร์จอย่างนี้ก็ยิงอัดหน้าแหละครับ ไป บ้าพลังแล้วตอนนี้ โชคดีไม่ต้องหลบวงเลย ชาร์จ ulti ชาร์จ ulti ต้อม นี่ น่าจะเอาท่าที่ฟื้นฟู ulti มาด้วยเนาะ แต่ยังว่าแหละครับไม้โต้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ยืนยิงแบบนั้น นี่ไง อุ้ยเดี๋ยวเกิน มันจะโดด ยิงได้ทีนึง หนึ่งสองสาม สี่ ปาดมีดหนึ่งที จาวีด ผ่านวิ่งหนึ่งที ลบ ถ้าเล่นบ่อยๆก็จะจำมันได้ครับจำทางมันได้มันจะง่าย โอ้ยเชยหน่อย โอ้ยผ่านเลย โอ้มันจะโดดลืม เป็นไรครับค่อยๆไปครับ คือถ้าเล่นแบบ เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ผ่านอยู่แล้วครับ ไม่ต้องรีบ เพียงแต่ว่าตอนท้ายๆมันจะ เหมือนกับมี skill อะไรมาทำให้เราแบบเสียเลือดเยอะขึ้นทำให้เราหล่น เหลือหนึ่งขีดแล้วค่อยๆเหลา นี่ ไม่ถึงหรอก ไวไวยิ่งกว่าลิง พุ่งสิ จะได้ยิง ติดไฟไปด้วย นี่นึกว่าจะมาอีกทีนึง นั่นใส่ความเก่า นั่นอาศัยความเก่า ตาดมันไม่แตกเราจะได้ยิงซ้ำ มันตีแน่นอนครับโลกนี้ หยุดก่อน ฮึบ ปืด มีแถมด้วยนี่ จบฮะจะหมดหลอดละ ง่ายไหมกับสเตนอันไหนง่ายกว่ากัน ผมว่าอันนี้ก็ ไม่ซีเรียสดีครับ เรื่อยๆดาบ ยิง มันโดดไวขึ้นนะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยไปดีกว่า อันตราย ผมไม่ได้อัพป้องกันมาเยอะครับ โดนเข้าไปอาจจะลองเจี๊ยกได้ อ้าว คือให้ตีแล้ว ตีสิครับ นี่นี่ฟันเลยนี่นี่จึ๊กนึงจึ๊กนึง จบตัวนี้ก็จะเป็นไม้สโต้5หลอดต้องยิงมัน1หลอดนะ ตัวนี้มันจะน่าเกรงขามนิดนึงเพราะว่ามัน ค่อนข้างดุกว่าตัวเมื่อกี้นี่ คือต้องจังหวะต้องเป๊ะหน่อยครับตัวนี้ ไม่งั้นจะโดนเขาสวนได้ หยอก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 โอ้ย พยายามจะเดินเฉยๆนะครับ ใช้หลบให้น้อยที่สุดนะครับ โอ้ยโอ้ย จริงท่านี้ไม่น่าหลบเลยนะ แล้วก็สะสมไว้2แล้ว ไว้หลบในยามจำเป็น พลาดแล้วผม โดนเต็มๆแล้วผมจะยิงอันตีมันตอนไหนฮะ ตอนมันชาร์จแดงวะครึ่งวง ตอนนี้ได้ไหม ตอนนี้ได้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพุ่งมาหา ปาดมีดมันหน่อย เดี๋ยวจบท่านี้ปุ๊บมันจะทำท่าสามเหลี่ยม ลองดิ ได้ไหมวะ ยิงอัดหน้าเข้าไป โอ้โหไม่ได้มันโดนสวนวะ ทำไงวะ แล้วพวกท่าเล็กๆมันเบาเลย มันต้องโดนไป โอ้ย ธรรมดาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น 1 2 3มันกว่าจะออกลูกนี้มันเสี่ยงมากเลย ลูกความเสียหายสุดท้าย แล้วยิง วงแคบด้วย โอ้ยโดน อ้าวขาแตก ไปดีกว่า ลองดี 1 2 3 4เริ่มหนีออกมาโอ้โหจังหวะไม่ต้องเป๊ะจริงว่ะ มีหนทางอะ มีหนทางแต่ ยากว่ะมันยิงแล้ว
So, this is where it
มันชาร์จติดชาร์จนิดนึงอะ
No, Maestro. The real fight is just getting started.
แล้วจากนี้ เราจะไปตีกันอยู่ในพระราชวัง โอ้ไม่ได้บินเลยมีพ่นไว้ข้างใน ไปเลย ย่า เหมือนง่ายไหม เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเล่นบ่อยๆมันจะ รู้ทางนะครับแต่ว่าเราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน พลาดทีนึงก็ถึงกับตายเลยทีเดียว ฟันฟันฟัน ปุ้มเข้าไป ยิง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 แล้วก็ยิง ยิงเผาไฟถ้าติดไฟแล้วจะยิงแรงขึ้น ฟันฟันฟัน ใกล้ๆตัวนี้เราจะได้ฟันนะ โอ้ย ง่ายเนาะ ง่ายเนาะผมใส่การ์ด battle แดงมา การ์ดเรือ แต่มันก็ยังยิงไม่ค่อยเข้านะ เพราะว่าพลังแฝงไม่ได้อัพมาเยอะครับ เก็บเงินไว้อัพตัวใหญ่ ไว้บวกของไว้ทำอะไรทำชุดทำอะไรพวกนี้ ถ้า skill ถ้าเพื่อนๆอัพ skill เต็ม15มันจะแรงกว่านี้ครับ มันเบา เราอาศัยนวดบอสค่อยๆนวดเอา แล้ว ก่อนเดินเข้าไปขอกินยาก่อนไม่รู้ว่ายาจะหายไหม เพื่อความไว ล็อกตัวจอผมอีกแล้ว สองพอ มาไอโต้ ผ่านไหมคลิปนี้ จะเฟล หรือว่าจะฟินนะ วะไหนวะปรากฏตัวเดี๋ยวนี้ ห้องมันแคบ จะยิงมันตอนไหนดีวันตี มีของแรงแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะแทงมันยังไง ยิงมันนี่ดีกว่า หรือว่าตอนที่มันวิ่งมาเราสวนเลย เพราะว่ามันต้องโดนมาทุบเราก็ยอมโดนตีไปเลยทีนึง นั่นล่ะ ไม่มีที่หลบครับผมต้องทำแบบนี้นะขอโทษด้วยนะ หรือว่าตอนที่มัน เนี่ยยกอันนี้แล้วยิงอัดหน้าเข้าไปเลย เลือกไม่ถูกเลย อยู่ปาดเลยนี่ไง skill ไอ้เลเซอร์ดีครับ โอ้ยโดน เรื่องเหรอ อีกทีนึงปังสวย ตอนนี้หลบได้ เพราะว่ามันมาอยู่มุม ค่อยเอาแอ้กับมันเลย ฟันดาบ ดูนี่อัพฟันดาบมาเยอะก็ดีเนาะ โอ้ยโอ้ย เหยียบกลางวงจะหลุดเลย ว่างว่าง ว่าง ไม่กล้ายิง skill อื่นครับผมกลัวหลบไม่ทัน นี่พูดตรงๆนะ มีพี่หลบเยอะ โอ้ยผมพลาดจังหวะ ulti วะ เป็นไรครับมันจะยกหินมาเราสวนหน้าไปเลย ใส่ชุดเกราะไอรอนแมนถึกหน่อย แต่แตก เราเล่นกับมันครับเดี๋ยวเราเล่นกับมันครับ มันนะ เอาเราตายได้ในทีเดียว พยายามหลบให้ไวครับ พยายามไม่ออกท่านะฮะ หลบได้ไหมเนี่ย ตุ้ม ได้โอเคจะยิงฟรีหนึ่งครั้ง เหลือถ้าจะอันติก็ตอนที่มัน จัดท่าใหญ่ไปแล้วครับ น่าจะยัดอันติได้ที โอ้ยโดนว่ะ สองทีหนึ่งสอง หนึ่ง สองเฮ้ยอย่าเข้าไปโอ้โหโดนสวนเลย เฮ้ยมันโกรธแล้วว่ะ โอ้ย มันดาบเลย นี่ครับหลังจากท่าใหญ่ ยิงเลย จืดเรายิงไกลฮะเรายิงสุดแมปแน่นอนฮะ นะครับพายุเจ้าเดิม กลัวอยู่แล้วไอ้ลูกนี้เบาๆนี่หัวท่ากระทืบมันดีกว่า โอ้ โอ้โอ้โดนดิโดนดิ โอ้ยิงยิงยิงเลย ฟัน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  โอ้ ตอดนะตอดนะ ว่างไม่ได้ครับว่างก็ตอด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  ตอด โอ้ยโดนว่ะ เลือก อ้าวหลบได้ว่ะ แต่ทำไมเลือดผมเหลือน้อยจัง ยิงยิงยิงแล้วก็ยิง มาอีกแล้วครับท่าปั่นลมฮะ เครื่องปั่นลมอัตโนมัติ ดูมัน ดูว่ามันจะทำอะไร โอ้ย รู้สึกว่าท่านี้มันจะกว้างขึ้นนะ ปู ดูเว้ย ปัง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  ปังเหลือหนึ่งหลอด กันหัวท่านี้มันกันเราหัว ใช้ท่าใหญ่ การติดใส่มัน รออยู่เร็วๆไม้โต้ โอ้ยหลบไม่ได้ครับ ได้ไหมวะ ตุ้มหลบได้ยัดหน้าเลย โอ้ยิงใช้ท่าลมมันไม่วิ่งสวน โอ้ย แดดเหลืออีกหนึ่ง สะสมแดดก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้พัดลมมันนี่ ได้เรื่องว่ะ ความเกรี้ยวกราด ทุบดินใหญ่เลย อ๋อผมเหลือหลบสองช่องอ่ะฮะ หายังท่าใหญ่รอท่าใหญ่อยู่เนี่ย รอท่าใหญ่อยู่เนี่ย รอท่าใหญ่เจ้าอยู่นะ มาแล้ว ผมหลบไม่ได้ครับท่านี้ ทางเดียวที่มีก็คือต้องดอด โชว์ความเก่า โชว์ความเก่าและเรื่องของเราฮะ จะตายนะโอ้โหแม่งระเบิดซ้อนระเบิด ตาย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 ไม่ตายตอนนี้จะตายตอนไหนวะ เอาไปฟันดาบมัน โอ้ยตายนี่ตายโอ้ย ผ่านแบบว่า ถือว่าง่ายเนาะเพราะว่า ไอรอนแมนมันยิงแล้วมันยิงไวครับมันยิงไวเข้าออกไวเล่นง่าย
Enough, Maestro. You have proven unfit to rule this land.
รอครับฉากจบ วาคิลี่โดดเข้ามาเสียบเหมือนเดิมฮะ จื้อ เสร็จแล้วฮะครบหมดทุกตัวแล้วผม8ตัว เพื่อนๆก็ลองสร้างให้ครบ8ตัวครับแล้ว squad rank มันจะได้ประมาณ110มั้ง น่าจะ100ขึ้นนะครับ105ขึ้นแน่นอนครับ squad rank ทำ quest เขียวด้วยเด้อ นี่แล้วก็จะได้หิน5ดาวด้วยนะครับตัวนี้
Stop by anytime.
โอเค ผมผ่านแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับไอรอนแมนนะครับมันแรงจริงๆนะฮะ หลบไวด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ